สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกสถานการณ์สมมุติกันนะครับว่าถ้าเกิดเอ่อน้ำแข็งขั้วโลกละลายหมดเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง เรามีบทวิเคราะห์ที่น่าสนใจมากนะครับ ครอบคลุมทั้งภาพรวมโลกเลย แล้วก็เอ่อเจาะจงมาที่ผลกระทบต่อประเทศไทยด้วย เป้าหมายเราก็คืออยากจะทำความเข้าใจสเกลของมันจริง ๆ ว่ามันจะรุนแรงแค่ไหน เริ่มจากข้อมูลที่เอ่อค่อนข้างช็อกนิดนึงนะครับ คือถ้าหากน้ำแข็งขั้วโลกทั้งหมดเลยนะ ละลายหมด ระดับน้ำทะเลทั่วโลกจะสูงขึ้นราวๆ หกสิบถึงเจ็ดสิบ เมตร
ค่ะ หกสิบถึงเจ็ดสิบ เมตรนี่สูงมากนะคะ เทียบง่ายๆก็ตึกประมาณ ยี่สิบ ชั้นเลย
ใช่ครับ แล้วข้อมูลยังบอกด้วยว่าส่วนใหญ่เนี่ยมาจากขั้วโลกใต้แอนตาร์กติกา อันนั้นอาจจะบวกไป ห้าสิบถึงหกสิบ เมตรเลย
อือหือ
ส่วนขั้วโลกเหนือหรืออาร์กติกก็อาจจะเพิ่มอีกสัก ห้าถึงเจ็ด เมตร
แค่ ห้าถึงเจ็ด เมตรจากอาร์กติกก็น่ากังวลแล้วนะคะ นี่รวมกันแล้วแบบมหาศาลจริง ๆ ค่ะ
ครับ ตัวเลขระดับน้ำทะเลสูงขนาดนี้เนี่ย แน่นอนว่าชายฝั่งทั่วโลกได้รับผลกระทบแน่ ๆ แล้วในภาพรวมระดับโลกมันมีอะไรที่เอ่อน่ากังวลอีกบ้างครับ นอกจากเรื่องน้ำท่วม
สิ่งที่น่ากังวลมาก ๆ เลยก็คือสภาพอากาศค่ะ มันจะแปรปรวนแบบสุดขั้วไปเลย เราอาจจะเจอพายุที่รุนแรงขึ้นมาก ๆ คลื่นความร้อนที่หนักหน่วงขึ้น ความแห้งแล้งที่ยาวนาน หรือไม่ก็ฝนตกแบบผิดปกติ ผิดที่ผิดเวลาบ่อยขึ้นมากค่ะ
อืม ครับ
แล้วที่สำคัญมาก ๆ อีกอย่างนะคะ คือการรบกวนกระแสน้ำในมหาสมุทรที่เราเรียกว่า Ocean Conveyor Belt นะคะ
อ๋อ ครับครับ เคยได้ยินอยู่ครับ
ค่ะ เพราะว่าพอน้ำแข็งละลาย มันเป็นน้ำจืดปริมาณมหาศาลเลยนะคะ มันจะไหลลงทะเลไปเปลี่ยนความหนาแน่น ความเค็มของน้ำทะเล ทีนี้การไหลเวียนของกระแสน้ำอุ่นที่มันเคยช่วยเอ่อควบคุมอุณหภูมิโลกอยู่เนี่ย มันก็จะอาจจะชะลอตัวลงหรือหยุดไปเลย
แล้วมันจะส่งผลยังไงครับ ถ้ากระแสน้ำมันเปลี่ยนไปอะ
ก็อาจจะทำให้บางพื้นที่อย่างเช่นยุโรปเนี่ยค่ะ กลายเป็นหนาวเย็นลงอย่างรุนแรงได้เลยนะคะ สวนทางกับภาวะโลกร้อนโดยรวม
โห กระทบซับซ้อนมากจริง ๆ นะครับเนี่ย แล้วเอ่อนอกจากเรื่องสภาพอากาศกระแสน้ำมีประเด็นอื่นที่น่าสนใจจากข้อมูลอีกไหมครับ
มีอีกหลายเรื่องเลยค่ะ อย่างเรื่องระบบนิเวศนะคะ แน่นอนว่าสัตว์ขั้วโลก อย่างหมีขั้วโลก แมวน้ำ เพนกวิน พวกนี้คือสูญเสียที่อยู่อาศัยเลย เสี่ยงสูญพันธุ์สูงมาก
ครับ น่าสงสารมาก
ค่ะ แล้วก็ห่วงโซ่อาหารในทะเลก็จะกระทบกันเป็นทอดๆ ตั้งแต่แพลงก์ตอนที่เป็นฐานเลยนะคะ ที่น่าสนใจอีกอย่างคือบทวิเคราะห์บางแหล่งพูดถึงว่า เออ มันมีความเป็นไปได้ที่พวกไวรัส หรือแบคทีเรียโบราณ ที่มันถูกแช่แข็งอยู่ในน้ำแข็งมานานมากๆ อาจจะถูกปลดปล่อยออกมาตอนน้ำแข็งละลายด้วยค่ะ
โห ฟังดูเหมือนพล็อตหนังเลยนะครับเนี่ย
ใช่ค่ะ แล้วก็ยังมีข้อมูลเสริมอีกนะคะว่า โลกอาจจะหมุนช้าลงเล็กน้อยด้วย แล้วก็ปัญหาเรื่องน้ำจืดที่เราได้จากธารน้ำแข็งบนภูเขาสูง มันก็จะค่อยๆ ลดลงจนหายไปในที่สุดค่ะ
ครับ ฟังผลกระทบระดับโลกแล้วก็หนักหนามากทีเดียว ทีนี้ลองกลับมามองที่บ้านเราประเทศไทยบ้างนะครับ ด้วยระดับน้ำทะเลที่สูงขึ้น หกสิบขึ้นเจ็ดสิบ เมตรนี่ กรุงเทพปริมณฑลนี่เอ่อน่าจะลำบากนะครับ
ใช่เลยค่ะ กรุงเทพและปริมณฑลนี่คือส่วนใหญ่จมอยู่ใต้น้ำแน่ ๆ ค่ะ แต่ว่ามันไม่ใช่แค่นั้นนะคะ บทวิเคราะห์ที่เราดูมาเนี่ยระบุชัดเลยว่าที่ราบลุ่มภาคกลางที่เป็นอู่ข้าวอู่น้ำสำคัญของเราเลย ตั้งแต่อยุธยาสุพรรณบุรี นครปฐมยาวไปถึงสมุทรสาคร สมุทรปราการแถวนั้นคือหายไปเกือบทั้งหมดเลยค่ะ
เกือบทั้งหมดเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ ส่วนภาคใต้อันนี้น่าจะกระทบหนักที่สุดเลยค่ะ แนวชายฝั่งทั้งฝั่งอ่าวไทย ทั้งฝั่งอันดามันจะจมลงไปเยอะมาก เหลือแต่พื้นที่สูงๆที่เป็นภูเขานะคะ
อือฮึ
ส่วนภาคตะวันออกชายฝั่งอย่างชลบุรีระยอง พวกนิคมอุตสาหกรรมสำคัญสำคัญแถวนั้น ก็จะเสียหายรุนแรงมากเช่นกัน
การเปลี่ยนแปลงทางภูมิศาสตร์ขนาดนี้ ผลกระทบต่อคนต่อเศรษฐกิจนี่คงต้องพูดถึงเลยนะครับ มหาศาลแน่
แน่นอนที่สุดค่ะ เรากำลังพูดถึงการย้ายถิ่นฐานครั้งใหญ่มากๆนะคะ ประชากรอาจจะหลายสิบล้านคนเลยที่ต้องหาที่อยู่ใหม่
ครับ
แล้วพื้นที่เกษตรหลักในภาคกลางที่หายไป อันนี้จะนำไปสู่วิกฤตอาหารครั้งใหญ่ได้เลยค่ะ อุตสาหกรรมตามชายฝั่งที่ถูกทำลาย ก็กระทบการผลิตการส่งออกของประเทศอย่างรุนแรง แล้วก็พวกแหล่งท่องเที่ยวทางทะเลสวยๆ ที่เป็นรายได้หลักของเราหลายแห่งก็จะหายไปด้วย โครงสร้างพื้นฐานอีก ถนน ท่าเรือ สนามบินในพื้นที่ที่ถูกน้ำท่วม ก็คือใช้งานไม่ได้เลยค่ะ
หนักหนาสาหัสจริง ๆ ครับ แล้วเรื่องสิ่งแวดล้อมเฉพาะของไทยล่ะครับ มีอะไรที่น่ากังวลเป็นพิเศษไหมจากข้อมูล
มีค่ะก็คือระบบนิเวศชายฝั่งที่สำคัญของเรา อย่างป่าชายเลน แนวปะการัง พวกนี้ก็จะถูกทำลายไปนะคะ ซึ่งมันก็กระทบโดยตรงกับแหล่งอาศัย แหล่งอนุบาลสัตว์น้ำ
อืม ครับ
นอกจากนั้นปัญหาน้ำเค็มรุกล้ำเข้าแผ่นดิน เข้าแหล่งน้ำจืดแหล่งน้ำบาดาลก็จะรุนแรงขึ้นมากเลยค่ะ จะทำให้เกิดปัญหาขาดแคลนน้ำจืดตามมา ทั้งน้ำกินน้ำใช้แล้วก็น้ำเพื่อการเกษตรด้วย
พอเห็นภาพผลกระทบทั้งหมดแล้วคำถามสำคัญเลยก็คือ ถ้าสถานการณ์มันเลวร้ายถึงขั้นนั้นจริง ๆ นะครับ พื้นที่ไหนในไทยที่พอจะเอ่อเรียกว่าปลอดภัยหรือเป็นที่หลบภัยได้บ้างครับ ตามข้อมูลที่เรามี
ค่ะ บทวิเคราะห์ส่วนใหญ่ชี้ไปที่พื้นที่สูงค่ะ ก็คือภาคเหนือกับภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรืออีสานนั่นเอง
อ๋อครับ เพราะสูงกว่าระดับน้ำทะเลเยอะ
ใช่ค่ะ เพราะอยู่สูงกว่าระดับน้ำทะเลมากพอสมควร แล้วก็อยู่ห่างไกลจากชายฝั่ง จังหวัดที่ดูมีศักยภาพนะคะ อย่างอีสานก็เช่น ขอนแก่น นครราชสีมา โดยเฉพาะฝั่งตะวันตกที่สูงสูงหน่อย อุดรธานี อุบลราชธานี ส่วนภาคเหนือก็จะเป็นเชียงใหม่ เชียงราย แต่ต้องเป็นพื้นที่สูงนอกแอ่งกระทะนะคะ แล้วก็พิษณุโลก เพชรบูรณ์ น่าน พะเยา ประมาณนี้ค่ะ
ทำไมถึงเป็นจังหวัดเหล่านี้ครับ มีข้อดีอะไรเป็นพิเศษ
ก็เพราะเรื่องความสูงเป็นหลักค่ะ แล้วก็อย่างอีสานก็มีพื้นที่ราบที่ค่อนข้างกว้างใหญ่ พอจะรองรับคนได้ มีแหล่งน้ำสำคัญอย่างแม่น้ำชี แม่น้ำมูล ส่วนภาคเหนือก็เป็นภูมิประเทศแบบภูเขาสูงเป็นส่วนใหญ่ค่ะ
เข้าใจครับ แต่ในข้อมูลก็มีข้อควรระวังเหมือนกันใช่ไหมครับ ว่าถึงแม้พื้นที่จะรอดจากน้ำทะเลท่วม แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าจะสบาย
ถูกต้องเลยค่ะ อันนี้สำคัญมาก คือพื้นที่ปลอดภัยที่ว่าเนี่ย ก็จะเจอกับความท้าทายใหม่ๆ เพียบเลยค่ะ ทั้งเรื่องการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศในพื้นที่นั้นๆเอง อาจจะเจอภัยแล้งรุนแรง หรือน้ำท่วมฉับพลันก็ได้ ความมั่นคงทางอาหารก็เป็นเรื่องใหญ่ ต้องปรับเปลี่ยนรูปแบบเกษตรกรรมกันครั้งใหญ่เลย
ครับ แล้วก็เรื่องคนด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ แรงกดดันมหาศาลต่อทัศนากรทั้งน้ำอาหารที่อยู่อาศัยจากประชากรจำนวนมหาศาลที่จะอพยพเข้าไปรวมกันอยู่ในพื้นที่จำกัด
อืม มันไม่ใช่แค่หนีน้ำทะเลท่วม แต่เป็นการปรับตัวครั้งใหญ่ในทุกๆ ด้านเลย
ใช่ค่ะ สรุปก็คือ การละลายของน้ำแข็งขั้วโลกทั้งหมดเนี่ย มันเป็นสถานการณ์ที่จะเปลี่ยนโฉมหน้าโลกไปเลย แล้วก็จะเปลี่ยนแปลงทั้งภูมิศาสตร์ เศรษฐกิจสังคมของประเทศไทยเราไปอย่างสิ้นเชิงเลยค่ะ
ครับ เป็นภาพอนาคตที่ต้องบอกว่าน่ากังวลมาก ๆ เลยนะครับ ขอบคุณสำหรับข้อมูลเชิงลึกมาก ๆ ครับวันนี้
ค่ะ ยินดีค่ะ แล้วก็เอ่อมีข้อคิดทิ้งท้ายนิดนึงนะคะ ที่น่าสนใจต่อยอดจากที่เราคุยกัน คือแม้ว่าสถานการณ์ที่น้ำแข็งละลายทั้งหมดเนี่ยมันอาจจะดูเป็นเรื่องไกลตัว หรือเป็นฉากจบที่แบบสุดโต่งมากๆนะคะ แต่สิ่งที่เราต้องไม่ลืมคือกระบวนการละลายเนี่ยมันเกิดขึ้นแล้วจริง ๆ แล้วมันก็กำลังเร่งตัวขึ้นเรื่อย ๆ ด้วย
ครับ จริงด้วยครับ
บทวิเคราะห์เหล่านี้มันเหมือนฉายภาพจุดสิ้นสุดที่รุนแรงมากๆ ให้เราเห็น แต่คำถามที่น่าขบคิดกว่านั้นก็คือ มันมีจุดเปลี่ยนหรือ tipping points อะไรบ้าง ที่อาจจะเกิดขึ้นระหว่างทาง ก่อนที่น้ำแข็งทั้งหมดจะละลาย จุดเปลี่ยนที่ว่าเนี่ยอาจจะกระตุ้นให้เกิดการเปลี่ยนแปลงแบบก้าวกระโดดที่มันย้อนกลับไม่ได้ และบางทีจุดนั้นมันอาจจะใกล้ตัวกว่าที่เราคาดคิดก็ได้นะคะ
อืม เป็นคำถามที่น่าคิดตามจริง ๆ ครับ
สำหรับวันนี้เวลาของรายการเราก็หมดลงแล้วนะคะ หวังว่าคุณผู้ฟังจะได้รับทั้งความสนุก แล้วก็แง่คิดดีๆ จากการพูดคุยของเราในวันนี้นะคะ
ครับ ถ้าชื่นชอบเรื่องราวแบบนี้ อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องของเราไว้นะครับ จะได้ไม่พลาดเรื่องราวใหม่ๆ ในทุกๆวัน
ค่ะสำหรับวันนี้ปลายฝนและ
ต้นหนาวต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ